สายคีบดึงไม่หลุด เทคนิคทำสายคีบดึงไม่หลุด ให้ปลอกสายยาวพอประมาณ แล้วพับลงมา จากนั้นเอาสายทองแดงหรือสายสีเงินเข้าด้านในแบบนี้ หนึ่ง ปากคีบจับที่มั่นคง เอายางไว้ด้านบน สอง บีบเข้าหากัน สาม บีบเฉียง สี่ บีบตรง ลองกระชากดู กระชากไม่หลุดครับ ยังเหมือนเดิม สภาพเดิม ส่วนแบบนี้มันก็เป็นแบบสวยงาม ลองดูที่มันจะกระชากหลุดไหม ไม่หลุดเหมือนกัน